สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นความคิดหลักๆ จากเนื้อหาที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งคือ คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุขค่ะ
ครับผม
อ่าแนวคิดหลักๆ เลยนะคะ ก็คือว่าชีวิตเราเนี่ยเหมือนมีพลังงานวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลย สิ่งที่เราคิดรู้สึกหรือว่าทำลงไปนะคะ มันก็จะส่งผลดึงดูดสิ่งคล้ายๆ กันกลับมาหาเราหรือที่หลายคนเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนั่นเอง
ครับ ใช่เลย
เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาลองเจาะลึกหลักการสำคัญสำคัญที่เขาพูดถึงกันค่ะ เพื่อจะแบบเข้าใจมากขึ้นว่าจะเอาไปใช้สร้างชีวิตให้ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นได้ยังไง เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จุดแรกเลยที่เนื้อหานี้เน้นมากๆ คือเรื่องเออการมองโลกในแง่บวกค่ะ เขาบอกว่าความรู้สึกดีๆของเราเนี่ยสำคัญมากนะ มันเหมือนแม่เหล็กเลย
อืม ครับ
พอเรารู้สึกดีชีวิตก็จะเริ่มมีเรื่องดีๆ เข้ามา การที่เราฝึกมองหาข้อดีหรือว่านับสิ่งดีๆ ที่เรามีในแต่ละวันนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราหลอกตัวเองนะ แต่มันเป็นการปรับโฟกัส
ใช่ครับ ปรับมุมมอง
ใช่ค่ะ ให้เห็นโอกาสหรือความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่อาจจะซ่อนอยู่ในสถานการณ์ต่าง
ครับผม แล้วสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตรงนี้นะครับ คือแนวคิดเนี้ยมันเชื่อมโยงเรื่องพลังบวก เท่ากับพลังของความคิดของเราเอง ความเชื่อแล้วก็เอ่อการโฟกัส
ๆ การโฟกัสเหรอคะ
ใช่ครับ คือกฎแห่งแรงดึงดูดที่เขาอธิบายในเนื้อหาเนี้ยเขาเน้นว่าเราควรจะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นนะไม่ใช่ไปกังวลถึงสิ่งที่เรากลัว
อ๋อค่ะ
แล้วความเชื่อของเราเนี่ยแหละครับสำคัญมาก คือมันเหมือนเหมือนเป็นเลนส์ที่เราใช้มองโลกเลย
เลนส์
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเชื่อฝังใจไปแล้วว่าแบบ เราทำอันนี้ไม่ได้หรอก เราไม่เก่งพอ เราก็จะมองเห็นแต่หลักฐานมายืนยันความคิดนั้น เราก็จะปิดโอกาสดีๆไปเลยแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โอ้เปรียบเทียบเรื่องเลนส์นี่เห็นภาพเลยค่ะ ชัดมาก แล้วพอพูดถึงการควบคุมโฟกัสความคิดแบบนี้ มันก็ทำให้นึกถึงเรื่องการมีสติหรือว่าการอยู่กับปัจจุบันเลยนะคะ เหมือนเคยเห็นในเนื้อหามีประโยคประมาณว่าเอ่อทุกวินาทีที่เรามัวแต่คิดถึงเรื่องอนาคต มันก็เท่ากับเราเลี่ยงที่จะอยู่กับปัจจุบันอะไรแบบนี้
ใช่ครับ ใช่
การอยู่กับปัจจุบันนี่มันช่วยสร้างความสุขจริง ๆ ตามแนวคิดนี้ยังไงเหรอคะ
อืม คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ขึ้นนะครับ การมีสติหรือการอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันเป็นหัวใจสำคัญของการรักษาสมดุลในชีวิตเลยล่ะครับ
สมดุลเหรอคะ
ครับ เนื้อหานี้เขามองว่าการสร้างสมดุลในด้านต่างๆ ของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ สุขภาพกาย สุขภาพใจ ความสุขส่วนตัว มันจำเป็นมากนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ด้านใดด้านหนึ่งมันหนักไป แบบว่าทุ่มเทกับงานมากไป จนลืมเรื่องอื่น พลังงานบวกของเรามันก็จะลดลง อาจจะรู้สึกเหนื่อย เครียดหรือบางทีก็รู้สึกผิดได้ง่าย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ๆ การรักษาสมดุลก็เลยเหมือนกับการดูแลระดับพลังงานบวกของเราให้มันคงที่ให้มันไหลเวียนดีอยู่เสมอครับ
การรักษาสมดุลภายในกับการอยู่กับปัจจุบัน มันเชื่อมกันอย่างนี้นี่เองนะคะ แล้วทีนี้อีกเรื่องที่คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยคือเรื่องการเป็นตัวของตัวเองค่ะ เหมือนเนื้อหานี้จะสนับสนุนให้เราแบบว่าโอบกอดสิ่งที่เรียกว่าความไม่สมบูรณ์แบบของเราเลยใช่ไหมคะ บอกว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราพิเศษ
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้สำคัญมากจริง ๆ คือการยอมรับแล้วก็เห็นคุณค่าในความเป็นเราจริง ๆ แม้แต่ในส่วนที่เราอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันยังไม่ดีพอไม่สมบูรณ์แบบ อันนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ สู่ความสุขที่แท้จริง แล้วมันก็ช่วยปลดปล่อยพลังงานบวกด้วย
ค่ะ
แนวคิดนี้ชี้ว่าการที่เราพยายามจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ทุกคนพอใจตลอดเวลาน่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วมันก็จะบั่นทอนพลังงานเรามากๆ สุดท้ายอาจจะไม่เหลือความเป็นตัวเองเลยก็ได้
อืม จริงด้วยค่ะ
ซึ่งมันก็จะไปขัดขวางการดึงดูดสิ่งดีๆ ที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ เข้ามาด้วยครับ
การเป็นตัวของตัวเองนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วมันก็โยงไปอีกเรื่องเลยนะคะ คือเรื่องสภาพแวดล้อมคนรอบข้างเรา เนื้อหามีคำแนะนำเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ชัดเจนเลย เรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามสำคัญเลยว่า เออ แล้วเรากำลังอนุญาตให้พลังงานแบบไหนเข้ามาในชีวิตเราบ้างล่ะ
อืม
คำแนะนำจากเนื้อหาก็ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ คือให้เลือกอยู่ใกล้ๆ คนที่สนับสนุนเรา คนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกดี มีพลังใจ ส่วนคนหรือความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันบั่นทอนเรานะก็ต้องกล้าที่จะถอยห่างออกมาบ้าง
แม้ว่าจะทำให้เพื่อนน้อยลง
ใช่ครับ เขาบอกว่าคุณภาพสำคัญกว่าปริมาณนะ แล้วก็ยังมีเตือนเรื่องเออการนินทา หรือการพูดเรื่องลบๆของคนอื่นด้วย เพราะมองว่ามันเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนต่ำๆ ซึ่งมันจะไปดึงดูดประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเข้ามาหาเราซะเอง
ฟังดูเหมือนต้องจัดระเบียบชีวิตครั้งใหญ่เลยนะคะ ทั้งความคิด ความสัมพันธ์ แล้วก็การกระทำด้วย มีส่วนไหนที่พูดถึงการแบบว่าควบคุมทิศทางชีวิตเราเอง หรือการสร้างอนาคตที่เราต้องการไหมคะ
มีครับ มีแน่นอน เนื้อหาเน้นย้ำเลยว่า เรานี่แหละคือคนกุมบังเหียนชีวิตตัวเองจริง ๆ มีมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาบอกว่า ถ้าเรื่องไหนมันสำคัญกับเราจริง ๆ นะ เราจะหาเวลาให้มันได้เสมอแหละ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่หาข้อแก้ตัว เราเหมือนเป็นสถาปนิกที่ออกแบบอนาคตตัวเอง ผ่านการตัดสินใจ การเลือก การกระทำของเราในทุกๆวันนี่แหละครับ
แล้วถ้าเกิดเจออุปสรรคล่ะคะ หรือเรื่องที่มันท้าทายมากๆ แนวคิดนี้มองเรื่องพวกนี้ยังไงคะ
อ่า อันนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ เขาไม่ได้มองความท้าทายว่าเป็นเรื่องแย่หรือเป็นการลงโทษนะ แต่เขาบอกว่ามันเหมือนบททดสอบ
บททดสอบ
ครับ เหมือนจักรวาลส่งมาทดสอบเรา เพื่อให้เราได้เรียนรู้ได้เติบโต แล้วก็แข็งแกร่งขึ้น พอเราผ่านบททดสอบนั้นไปได้ ก็เหมือนเราได้ up level ตัวเองอะครับ ให้พร้อมสำหรับสิ่งดีๆ ที่มันใหญ่กว่าเดิมที่กำลังจะเข้ามา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอฟังมาทั้งหมดแล้วสรุปง่ายๆ ก็คือแก่นของคลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุขเนี่ย ก็คือการปรับจูนพลังงานข้างในตัวเรา ทั้งความคิด ความเชื่อ ทัศนคติ การกระทำให้มันเป็นไปในทิศทางบวก เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเรา
ใช่ครับ
เหมือนเราปรับคลื่นวิทยุให้ตรงกับสถานีที่เราอยากฟังประมาณนั้นเลยเนาะ
ถูกต้องครับ ใช่เลย เป็นเรื่องของการรับผิดชอบต่อพลังงานที่เราส่งออกไปนั่นเองครับ ทีนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะครับ ที่ต่อยอดจากเนื้อหานี้ คือในเมื่อแนวคิดนี้เน้นว่าเราสามารถสร้างความเป็นจริงของเราได้เองเลยนะ ผ่านความคิดผ่านการกระทำของเรา ก็อยากให้ลองถามตัวเองดูว่าอืมถ้าความคิดเรามันทรงพลังขนาดนั้นจริง ๆ เนี่ย มันมีรูปแบบความคิดชุดไหนที่เราควรจะหันมาพิจารณา หรือว่าลงมือปรับเปลี่ยนมันเป็นอันดับแรกเลย เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับชีวิตเราได้บ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ